สวัสดีครับผมชื่อนายอรุณพรศรีมาสอบอัลฟาเบตหลักสูตรดีเฟชเชอร์จีโอซีรุ่นสิบสีโรงเรียนสุภาพบุรุษเดินเรือเมสเซจบีกินคีเบกออกโทเอตเดซิมอนออกโทเอตเซียราเซเทีเซเวนเน็คเวิร์ดซีทีเซเวนซูลูซอกซีซิกเดซิมอนซีทีเซเวนโรมิโอเน็คเวิร์ดโนเวมเบอร์เดซิมอนแทงโก เทลัทีไมเออโพธ,ธโทฟ,ฟีเน็กเวิร์ดไฮเฟนอินเดียอุณาวันเอ็กโคอุณาวันวิกเตอร์เน็กเวิร์ดแทงโกวิกเตอร์อุณาวันนาดาซิโลอินเดียอุณาวันเน็กเวิร์ดแพนเทลไฟนาดาซิโลคาเทฟาเออทเ,เทลัทีเลฟแฮนแบ็กเฮดนาดาซิโลเน็กเวิร์ดซ็อกซิซิก ซูล so ูแพนเทลไฟฟ์อกทอร์ซอกซีซิกยูนิฟอร์มเน็คเวิร์ดนาดาเซลโรโคโลนอินเดียนาดาเซลโรออสกาอุณาวันเน็คเวิร์ดออฟบิกไฮฟนแทงโกออกโทเอ็เยนกีเอ็กโคเน็คเวิร์ดฟอกทอรกอบเยนกี้เทราทีชาลีออกโทเอ็เน็คเวิร์ดซอกซีซิกฟอกทอดอุณาวันเอ็กโค คาเทฟ้าเออรีลมาเน็กเวิร์ดและแฮนแบคเฮดนาดาเซโลและแฮนแบคเฮดอินเดียออฟบิกและแฮนแบคเฮดเน็กเวิร์ดอุนาวันออฟบิกอินเดียออสการนาดาเซโลอุนาวันเน็กเวิร์ดอุนาวันออกโทเอ็ดซิมอนนาดาเซโลออสการ อินเดียเน็ตเวิร์ดอินเดียยูนิฟอร์มอพอลโลฟีฟักทอดอินเดียอุณวันเน็ตเวิร์ดแยงกีซูรูออกโทเอตเทลาทีเอโคคาเทฟาเออร์เน็ตเวิร์ดแพนทอรไฟโคลอนอัลฟาไฮฟินซูรูออฟบิกเน็ตเวิร์ด question mark cubic comma อบบิกแทงโกฟรีชันมาร์คเน็กเวิร์ดนาดาเซลโลชาลีอุณาวันอินเดียวิกธาคิรูเน็กเวิร์ดโนเวมเบอร์อุณาวันวิสโซทูบาวโอเดฟแฮนแบ็กเฮดวิกธาเน็กเวิร์ดเพนทัลไฟคิเบกออคโตเอตเอ็กโวซ็อกซิซิกเอ็กซ์เล่เน็กเวิร์ด เซทเซเว่นค right so ีบ็กโลมิโอเลฟแฮนแบคเฮดบารโวไรแฮนแบคเฮดเน็กเวิร์ดเยงกีเควชันมาร์คเดลตาวิกธาคีบ็กช็อกซิซิคเน็กเวิร์ดเซทเซเว่นเดซิมอนพนตาไฟวิกธาเยงกีอีคลีสต็อปเน็กเวิร์ดเลฟแฮนแบคเฮดบาโวบิสโซทูเดซิมอน เพนทาร์ไฟสูรูเน็ตเวิร์ดโนเวมเบอร์ออฟบิกคิรูวิสกี้คอมมาลิมาเน็ตเวิร์ด question m a เอ็กโคจูเลียส colon อุนิฟอร์มโนเวมเบอร์เน็ตเวิร์ดไมเดลต้าไรแอนแบคเก็อัลฟาพับาคอมมาเน็ตเวิร์ดออสการ์ซทีเจ็ดลิม่าโนวีไนน์ กอฟเพนทาไฟเน็ตเวิร no ์ตนเวนน์เนอร์คาเทฟเฟเอออินเดียบุนาวันเดซิมอนคาเทฟเฟเออซอกซิสิกเน็ตเวิร no ์ตคาเทฟเฟเออรนเวนน์เนอร์เดลตาคอมมาเซียล่าควิชนมาร์กเน็ตเวิร์ตควิชนมาร์กวิกธานเวนน์เนอร์โนเวมเบอร์ออฟบิกยูนิฟอร์ม เนกเวิร์ดไมออบิกพัสพาพาเซทีเซเว่นเซียล่าเนกเวิร์ดเอ็กซ์เลย์อุณาวันเดซิมอนโนเวไนเนอร์ฟอกทอดซอกซิซิกเนกเวิร์ดออสกาอินเดียอุณาวันเดซิมอนอุณาวันอินเดียออสการ์เกเวิร์ดซอกซิซิกเซทีเซเว่นเอ็กโคเดลตาเซียลาอัลฟา